สวัสดีค่ะ อยู่กับ kukku นั่นเองนะคะ และวันนี้เราอยู่กับเกม Story of Seasons กันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ kukku จะมาบอกเทคนิควิธีการลงเหมืองทำยังไงให้เสีย stamina น้อยที่สุด หรือว่าพลังงานได้น้อยที่สุดนั่นเอง หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยอยากจะได้แร่ไปอัปเกรดนะ แต่ว่าลงเท่าไหร่แป๊บๆเดี๋ยวก็เหนื่อยซะแล้วนะคะทำยังไงดี เดี๋ยววันนี้เรามาดูเทคนิคกัน ก่อนอื่นเลยนะคะ เข้าเหมืองมาเนี่ยเราต้องมีของ2อย่างนะคะ ก็คือเป็นค้อนนั่นเองและจอบนั่นเองนะคะ ค้อนเนี่ยเอาไว้ทุบแร่ปากแบบนี้นะคะ ส่วนจอบเนี่ยเราจะเอาไว้ขุดเพื่อที่จะลงในชั้นต่อไป
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย
แต่ งานนี้ทุกคนจะต้องใช้ความจำพอสมควรนะคะ
กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่ kukku นะ
เราจะ save นะ ตอนนี้เราอยู่ที่เหมืองเลเวล1เราจะ save ตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ เรา save เลย ไรนี่ไรไว้ที่อันที่5 โอเค เรียบร้อย save เหมืองเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราจะทำการขุดปาก อันนี้คือเราจะหาบันไดที่จะลงไปชั้นต่อไปนั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะสุ่มนั่นแหละ แต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าเรา save ไว้แล้วไงเราเจอแล้วนะคะ เรายังไม่ต้องลงนะคะ แต่ว่าเราจำไว้ค่ะว่าบันไดมันอยู่ตรงไหนนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เราโหลด save ค่ะ โหลด save เลย อันที่5 นี่ จำไว้แล้วนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ โหลด save เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะมาขุดตรงบันไดจำได้ใช่ไหมบันไดมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ขุดที่บันไดไปเลยทีเดียวปาก เจอบันไดเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ลงไปได้แล้ว แล้วก็ใช้วิธีนี้นะคะกับทุกชั้นเลย พอเราลงมาที่ชั้นล่าง ตอนนี้เป็นชั้น1นะคะ เราก็ save อีกเช่นกัน <laughs> save ก่อนเลยนะ save ทับไปในส่วนที่เป็นเหมืองที่เราลงมานะคะ save ทับเรียบร้อย จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือขุดนั่นเอง ขุดหาบันได ขุดหาบันไดกันจ้า ตอนนี้หน้าเขียวไม่เป็นไร ยังขุดได้อยู่ อ้าว นี่ไง อยู่ตรงนี้เอง <laughs> โอเค เราเจอบันไดแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ นี่สองสเต็ป 2ช่องนะคะ จากตัวบันไดทางขึ้นนะคะเราก็จัดไปค่ะ โหลด save ค่ะ เหมือนเดิมเลย โหลด save มาเลย ตึ้ง กลับมายืนที่เดิมเรียบร้อยนะคะ เรารู้แล้วว่าบันไดอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปขุดตรงบันได ได้เลย ปาก เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยค่ะ เราก็ลงบันไดไปจ้า พอมาถึงชั้นต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ เซฟ ชั้นนี้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ชั้น2 จากนั้นก็ขุดหาบันไดต่อ แนะนำว่าถ้าจะอัปเกรดในครั้งแรกเนี่ย ควรจะอัพอยู่ที่ ประมาณระดับทอง อัพระดับทองไปเลยจะคุ้มกว่านะคะ เพราะว่าระดับ ทองแดงกับระดับเงินเนี่ย มันใช้ได้ไม่เยอะนะ มันแค่เพิ่มมาเป็น 3 ช่อง 6 ช่องเท่านั้นเอง อัพทั้งทีอัพทองไปเลยค่ะ เสีย 3,000 แล้วก็ใช้ทอง 1 ก้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหาทองเนี่ยมันอยู่ที่ชั้น 6 ค่ะ <laughs> ทองอยู่ชั้น 6 นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะถึงชั้น 6 เราก็จะเหน็ดเหนื่อย พอสมควร อย่าลืมนะคะว่าก่อนที่เราจะไปอัปเกรดอุปกรณ์อะไรทั้งหลายแหล่อะเราเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์นั้นๆให้ถึงระดับด้วยนะ โอ้โห ทุกคนหาบันไดนานมาก อยู่ตรงนี้นั่นเอง นี่ขุดจนหมดชั้นแล้วนะ สรุปคืออยู่เนี่ยใกล้แค่เนี้ย พระเจ้า โอเคเราเจอแล้วนะคะ <laughs> ในที่สุดก็เจอบันได ก็ทำการโหลด save ค่ะ โหลด save เลย อย่า save ผิดนะทุกคน ระวังเรื่องการ โหลด save write save ด้วยนะ อ่ะ มันอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ก้อนนี้เอง หาชาติหนึ่งอะจริงๆ เปิบเรียบร้อย เราก็ลงไปเลย มาอยู่ชั้นที่3เรียบร้อย ทำเหมือนเดิมนะคะ save อ่ะ พอเปลี่ยนชั้นใหม่ต้อง save เลยนะคะ save เรียบร้อย และเราก็มาขุด หาบันไดกันเหมือนเดิม อ่ะ เจอบันไดแล้วนะคะ พร้อมกับความวิงเวียนศีรษะ เล็กๆ <laughs> โหลด save เหมือนเดิม แล้วเราก็ต้องเดินไปตรงนั้นนั่นเอง นี่ ฝั่งนี้นะคะ เราก็พยายาม ไปใช้วิธีไปให้ เปลืองพลังงานน้อยที่สุดทุกคน อ่ะ โอเค มาอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ ชึบ อ้าว ผิด นี่ <laughs> อันนี้ อ่ะ ลง <laughs> ลงเรียบร้อยมาชั้น4 แล้วก็ save เหมือนเดิม save เรียบร้อย เราก็มาหาบันไดเหมือนเดิม เจอแล้วค่ะ เยี่ยมมาก หนนี้หาง่ายนะ เราโหลด save ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราลงไปที่ชั้น 5 กัน ตอนนี้เรามาถึงชั้น 5 แล้วนะ ในขณะที่เราเสียพลังงานไปน้อยมากๆนะคะ ตรงนี้ ปืบ โอเค ใช้การจำนิดนึงนะ มาถึงชั้น 5 แล้วนะ save ทับนะคะ เจอแล้วทุกคน โอ้โห เจอตอนแบบมึนงงเป็นสีฟ้าหน้าฟ้าไปแล้ว <laughs> โอเค เราเจอบันไดลงไปชั้น 6 แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูให้ดีนะ 3 ช่อง โอเค เดี๋ยวเราจะอ่าน save นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปขุดตรงนั้น คืออันนั้นใช่ไหม คือตรงนั้นใช่ไหม คือขึ้น 3 แล้วก็นี่ใช่ไหม รูนี้ โอเค ไปทางนี้ใกล้สุดหรือเปล่า ไม่ใช่ ไปทางนี้ใกล้สุด คือพยายามหาทางไปใกล้ที่สุดค่ะ <laughs> เพื่อที่จะไม่เปลือง สเตมิน่า เปิบเรียบร้อย เย้ ถึงชั้น 6 แล้วทุกคน และนี่คือชั้นที่มีแร่ทองนั่นเองนะคะ ก็เป็นแร่ที่แนะนำแล้วกันนะว่าถ้าจะมีการอัปเกรดอุปกรณ์นะคะ ให้อัพเป็นระดับทองขึ้นไป จะดีที่สุดนะคะ ระดับแบบทองแดงเงินอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องอัพนะคะ อัพทองไปเลยนะคะ อันนี้จะดีที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าคุ้มที่สุด พอถึงชั้น 6 ก็อย่าลืม save นะจ๊ะ <laughs> save ให้เรียบร้อย คือใครจะลงต่อก็ได้นะ ใครอยากจะลงไปชั้นลึกๆกว่านี้นะคะ ก็สามารถที่จะลงไปได้โดยใช้เทคนิคนี้นั่นเอง ซึ่งในแต่ละชั้นเนี่ยมันก็ drop แร่ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โดยที่ชั้นยิ่งลึกเนี่ยก็จะยิ่ง drop แร่ที่มีราคามากขึ้นนะคะ อย่างชั้นที่ 9 เป็นต้นไปเนี่ยจะ drop mithril นะคะ โดยชั้นที่ 10 เป็นต้นไปนะคะ ก็จะ drop orichalcum drop adamantine นะคะ โดยชั้นที่ 60 เป็นต้นไปเนี่ยก็จะ drop Goddess Jewel อะไรแบบนี้นะ ซึ่งก็ไปหาอ่านตารางกันได้ตามเว็บไซต์นะคะ kukku ลงมาอยู่ที่เหมืองชั้นที่ 9 แล้วค่ะเด้ชั้นนี้นะคะจะ drop mithril นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแร่ที่ค่อนข้างดีมากๆระดับหนึ่งเลย และเราก็จะมาหาแร่กันในนี้นั่นแหละ น่าจะดีที่สุดนะคะ ใครหลายๆคนที่ยังไม่ได้อัพระดับอุปกรณ์ค้อนหรือว่าจอบเนี่ย แนะนำว่าถ้าแค่อยากจะมาหาแร่เนี่ยก็ลงมาที่ชั้น 6 ก็เพียงพอนะคะ หรือชั้น 9 ก็ได้มาหามิทริลนะคะ แต่ว่าถ้าจะลงไปชั้นที่ลึกกว่านี้เนี่ย kukku ก็แนะนำว่าใช้เทคนิคนี้ พร้อมกับอัปเกรดอุปกรณ์มาด้วย ก็จะทำให้เราเนี่ยหาแร่ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ แต่วันนี้เนี่ยก็มาบอกเทคนิคกันแล้วว่า ถึงแม้เราจะไม่ได้อัปเกรดอุปกรณ์ แต่เราก็ลงมาที่เหมืองชั้น 9 ได้นะจ๊ะ โดยใช้เทคนิคนี้นั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวเรามาล่ามิทริลกันดีกว่า ฮ่าฮ่าก่อนอื่น save ก่อน เดี๋ยวลืม <laughs> save ก่อนนะว่าเราอยู่ชั้นที่ 9 แล้ว นี่ใช้เทคนิคนี้ลงมาถึงชั้นล่าง เสียหัวใจพลังงานไปน้อยมากๆเลยนะ เย้ นี่ไงได้มิทริลแล้ว วู้ฮู้ ถ้าใครไม่อยากเปลืองพลังงาน <laughs> สามารถไปโหลด save แล้ววิ่งมากดมิทริลตรงนี้ได้นะ นี่เลย เป็นวิธีแบบ ขี้โกงสุดๆ อย่าเรียกว่าขี้โกงเลย เราเรียกว่าเป็นการใช้เทคนิคในเกมแล้วกันเนาะ มันอยู่ด้านมุมนู้นเนาะ มุมนู้น เพราะฉะนั้น เราจะตีไปมุมนู้นเลย เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามิทริลอยู่แถวนี้ เอ้ว มึนมึนมึน มีความมึน อย่าพึ่งดิ เอามิทริลก่อน นี่ไง ได้มิทริลมาแล้วค่ะ <laughs> อันนี้คุ้มมาก เราได้มิทริลมาแล้ว1อัน จากนั้นเราก็หาแร่ที่เราต้องการนะคะ เราก็อาจจะ save ตรงนี้ไว้ ได้มิทริลมาแล้วอันหนึ่งไง save ไว้ก่อน เราต้องให้ได้คุ้มที่สุดทุกคน ลงมาขนาดนี้แล้ว ต้องใช้เวลาให้คุ้มค่า สัก2อันไหมอ่ะ เก็บสัก2อัน นี่ อยู่ด้านบนตรงนี้นั่นเอง ก็คุ้มอยู่นะ เพราะว่าได้แร่ทองด้วย กูว่าคุ้มแล้วแหละ <laughs> สักนิดนึง อุ๊ย 3ก้อนแล้วว่ะ คุ้มเวอร์ โอเคทุกคน คิดว่ากูน่าจะพอแล้ว เดี๋ยวมันจะมึนหัวนะ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นลมล้มไปนะ โอ๊ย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  เวียนหัว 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 <laughs> ล้ม <laughs> ล้มแล้วเนี่ย ล้มไปนอนโรงพยาบาล <laughs> ล้มไปนอนโรงพยาบาลเลยนะคะ คือถ้าเราแบบ หน้าสีฟ้าแล้วอ่ะ มันต้องระวังมากๆนะคะ อาจจะทุบต่อได้ประมาณ 10 ครั้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ แต่ไม่เป็นไร เมื่อกี้เราเซฟไว้ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ กด Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก kukku นั่นเอง และเรากลับมาเจอกันอีกทีนะคะ กับคลิปเกม Story of Seasons กันอีกเช่นเคยในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่ kukku นะ